เอาละทุกคนค่ะ ก็คั่วกัน ตอนนี้คุณแอลกำลังจี้พริกไปซุปบะเขือจ้ะทุกคนค่ะ นะคุณแอลสิซุปบะเขือ กำลังคั่วพริกเนาะ เดี๋ยวรอให้มันสุกเราไปซุปบะเขือกันจ้า จี้พริกไปซุปบะเขือ อันเนี้ย โอเค สุกแล้วจะมาตำจ้ะทุกคน เทใส่ครก อ่า <coughs> เอาซุปบะเขือนำกันจ้ะทุกคน <coughs> พริกเราก็ตำสุกแล้วค่ะทุกคนค่ะตำเรียบร้อย มาตักบะเขือจากหม้อใส่ ครกเนาะ <coughs> อืมบักพริกเผ็ดด้วยนะเนาะ ตำบักพริกอะพริกไอพริกจำเผ็ดแท้ๆเลยค่ะ มะเขือน้อย อัน บ้านน้องชายจ้ะทุกคนค่ะที่เพิ่นขายผักน่ะเนาะ ไปซื้อบักเขือน้อยเพิ่นมาจ้ะทุกคนค่ะคุณเอาไปซื้อมามื้อวานมื้อก่อนนี่ ถุงละห้าบาทถุงละห้าเหรียญ ได้หลายเอาใจว่า มะเขือน้อยเพิ่นปลูกเองนะทุกคน มื้อนี้เพิ่นก็เปิดตลาดได้ทุกคนค่ะเพิ่นก็เปิดขายผักผู้ใดอยากได้ไปซื้อเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นอยู่เฮอร์สฟิลด์ ไปที่เอามาเหยาะเหยาะอืม อืมเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องหน่วยน้อยๆบ่ได้คืนบ่ได้หืนอิหยังเลยพี่น้องค่ะ กรอบดีจ้าทุกคน ลองมาเบิ่ง มาซุปสิแซ่บคือบักเขือเปราะตลาดเพิ่นเนาะ มะเขือเปราะปลูกเองจ้าทุกคนค่ะ ใส่ผักหอมใส่ปลาร้าใส่ข้าวคั่ว ลงไปจ้ะ คนๆให้เข้ากันเรียบร้อย ชิมรสชาติ ผักกับผู้แนวก็มีจ้ะ ผักสลัดสะระแหน่ มะระ เต็มเลย อ๋อจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะทุกคนค่ะ มาชิมรสชาติ อืม แซ่บแล้ว เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้าทุกคนค่ะ ซุปมะเขือโรยหน้าด้วยพริก อีกรอบหนึ่งอุ้ย สุดยอดเลยกิน แซ่บๆนำกันจ้าทุกคนค่ะ ซุปมะเขือครัวคุณแหนวจ้า